สวัสดีครับสื่อสารสภเด่นชัยผมร้อยตำรวจตรีสมศรีรับสายดีรับใช้ครับ
ครับเอ่อตอนนี้ผมอยากจะสอบถามทางหน่อยครับ
ครับครับเชิญเลยครับ
เอ่อ ทางไป เอ่อตอนนี้ผมมาจากอุตรดิตถ์ครับแล้วก็อยากจะไปที่วัดพระธาตุสุโธนครับต้องไปทางต้องไปทางไหนครับเนี่ย
ครับมาถึงสามแยกปากตัวเลยตู้สมองมาเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายตรงไปตรงไปเลี้ยวซ้ายตรงไปสายลำปางครับที่ลำปาง
อ๋อ ผม ตอนนี้อยู่หน้าวิทยาลัยเกษตรครับมันอีกอีกหลายกิโลไหมครับ
ครับ ประมาณ สี่กิโลฮะสี่กิโล
สี่กิโลนะครับอยู่อยู่ซ้ายมือหรือขวามือครับผม
ซ้ายมือซ้ายมือ
อ่าวันวันเปิดทำการทุกวันหรือเปล่าครับที่
ทุกวันทุกวันไปทางซ้ายมือจะเห็นพระเห็นวัดอยู่ติดถนน
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ